เสร็จปุ๊บอันนี้ก็ได้เป็น
นี่เป็นลิงแล้วนี่จับยกขึ้นยกลง
เป็นลิงได้ไงลุง
เดี๋ยวก่อนมันยังไม่ถึงตอนนั้น
อ๋อครับขอโทษครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงไม่ต้องเก่งนะวันนี้
ครับ
สบายสบาย
ครับ
แต่ลุงยืนแข็งมากเลยนะ
อ่อนๆนะ
ยืนให้ยืนอ่อนๆหน่อยครับยืนลุงอ่อนๆสวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับคือวันนี้เรามาทำตามความฝันตัวเองแล้วถามว่าวันนี้คุณลุงมาทำอะไรคุณลุงทำอาชีพเป็น
อ่อน สวัสดีครับ ปั้นน้ำตาลปั้นครับ
อยากรู้ใช่ไหมว่าอุปกรณ์การปั้นน้ำตาลเนี่ยมันมีอะไรบ้างนี่อันนี้คืออุปกรณ์เลยอันแรกเดี๋ยวต้องตั้งโต๊ะขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อเนี่ย ตั้งโต๊ะขึ้นมาก่อนเนี่ยขึ้นมาเดี๋ยวจัดการเลย
อ๋อวางอย่างนี้ทุกคน
ครับเวลาจะนั่งมันต้องเลื่อนมาทางนี้เลื่อนไม่อยู่เลื่อนไปนั่งลงไป ครับ มือแตะดูดิครับ
อ๋อจะกดแล้วมันนิ่มเลย
ครับมันนิ่มเลยครับ
นี่ร้อนนะครับทุกคนด้านล่างนี่มันมีอะไรฮะ
ครับ มีเตาปิกนิกอยู่ครับ นี่ครับ
อ๋อด้านล่างเป็นเตาเป็น
ครับครับ
ถ่านใช่ไหมครับอย่างนี้เนี่ยทำมานานหรือยังครับ
ครับ โอ้20-30 ปีแล้วครับ
อันนี้เดิมทีมาจากที่ไหนอะไรยังไงครับ
อ๋
อ๋อสงสัยมาจากพวกเล่นงิ้วเนี่ย
อที่มาของน้ำตาลปั้น
ครับ
งิ้วปั้นน้ำตาลงิ้วปั้นน้ำตาลเพื่อเอาไปเล่นในฉาก
ไม่ครับปั้นหน้าโรงนี่เหรอต้องฐาน
อ๋อน้ำตาลอย่างเงี้ยเราไปรับที่ไหนอะ
น้ำตาลต้องไปซื้อที่ตลาดมาทำเอง
แล้วใช้สีอะไรครับสีขาวนี่
สีผสมอาหารอันนี้ใส่สีผสมอาหารสีชมพูอันนี้สีเขียวก็ในใบเตยใส่สีเขียวกัญชาก็ได้แล้วแต่กำลังฮิตอยู่
สีอันนี้เป็นสีเดิมๆอ๋อ สีเขียวกัญชา อ๋อ
ไอ้นี่ก็ยังเปิดขายเลยอะไรกระท่อมเนี่ย
แล้วกระท่อมลุงเคี้ยวไหม
ไม่เคี้ยวแล้วครับผมเคี้ยววันเดียวแล้วปวดกระดูกหมดเลยผมเลยไม่เอา
แล้วกัญชา เพราะว่าเคี้ยวเคี้ยวแล้วล้มลงไปเลย
ไม่เอามันแรงสู้เขาไม่ได้วินมอเตอร์ไซค์ให้เอาไม่โอ้เยอะแยะไปถ้าจะแสวงหาทางนี้บอก
เหรอ
กัญชาก็เยอะแยะเลยเราไม่ใช่
กัญชานี่เราเป็นบ้องเลย
เป็นบ้องแต่
ก่อนที่เราจะมาเริ่มปั้นฝากทุกคนด้วยนะครับขนมชินไมป๊อปนะครับ2รสชาติใหม่รสไก่ทอดเกาหลีและรส Korean spicy นะครับ2รสชาติใหม่รสชาติเข้มข้นแค่เคี้ยวก็หยุดไม่ได้อะรสชาติไก่ทอดเกาหลีเผ็ดหวานเค็มคือแค่เคี้ยวก็เหมือนกินไก่ทอดเกาหลีอ่ะมึงคิดดูดิลุงเคยเกาหลีไหมครับ
ไม่เคยครับ
เคยไปเกาหลีไหม อ๋อมันเป็นชิ้นแบบนี้นะครับชินไมคือตอนแรกเราคิดว่าชินไมเป็นแบบแผ่นๆนะ รสชาติเหมือนกินไก่ทอดเกาหลีเลย
ครับ
ลุงลองครับลุง ลุงลองชิมหน่อย
ครับ
ไก่ทอดเกาหลีไหมลุง
ครับเผ็ดๆหน่อย
และอีกหนึ่งรสชาติทุกคนรส Korean spicy ความเผ็ดเนี่ยจัดจ้านซอสสไตล์เกาหลีเคี้ยวไปเนี่ยเหมือนนั่งกินอยู่ที่กรุงโซล so hot เพราะว่าจริงๆเนี่ยร้อนมากแล้วก็เผ็ดด้วยตัวนี้นี่ฮะโอ้โหเนี่ยเขาเข้มข้นนะ ไม่อร่อยซอสเกาหลีเลยเหมือนมาม่าเผ็ดเกาหลีอ่ะลุงลองชิมนะ อ่ะ
ครับ
เผ็ดไหมลุงอันเนี้ย
อันนี้อ่อนกว่าตัวนี้อีก
เหมือนกินอยู่ที่กรุงโซลเกาหลีไหมลุง
ครับ
<laughs> แล้วก็ยังมีอีก2รสชาตินั่นก็คือรสชาติ spicy barbecue และรส corn cheese นะครับทุกคนฮะโอเค
เอาเลยหยิบขึ้นมาเลยเอา
โอเค อ่ะ
ชุบแป้งหน่อยเอามือมา
อันนี้คืออะไรครับ
แป้งทำให้ลื่นมือเหมือนปาท่องโก๋นี่ครับ
อ๋อแป้งเหรอครับ
ครับนี่แป้งมันเนี่ย
อ๋อแต่นี่ยังเปียกๆอยู่เลยครับลุง
เรายังเปียกหาผ้ามาเช็ดกันก็ได้
อ๋อมาประเชน
จะเอารูปไหนหัวใจไง
หัวใจอ๋อหยิบขึ้นมาปั้นอย่างนี้ได้เลย
แล้ว ครับเสร็จแล้วครับ ก็แต่งโฉมหน่อยครับแต่งไปเรื่อยๆก็สวยไปเอง
อันนี้เป็นหัวใจคุณลุง
ครับ
แล้วเดี๋ยวมาดูหัวใจผมบ้างฮะเพราะว่าหัวใจผมจะอ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
อันนี้คืออะไรฮะอันนี้
อันนี้คือ
เขียวๆนี่คืออะไรโบอ๋อโบ
โบ รักแซกเรียง เอาข้างไม่แหลม
อ๋อข้างไม่แหลมขึ้นมาแล้วก็หยิบขึ้นมาเลย
ครับ หยิบขึ้นมาเลย
อุ้ยแล้วก็จกมาอย่างเงี้ยอุ้ยแอบร้อนเหมือนกันนะทุกคนครับ
ครับ แตะกลางๆแล้วก็ค่อยๆยืดขึ้นมา
นี่ทุกคนคือตอนเนี้ยความรู้สึกคือร้อนมากแล้วมันต้องไวมากนะ
อันนี้ใส่โบทีนี้ติดเข้าไปดันเข้าไปเลย
ใส่โบ อันนี้คือหัวใจของคุณลุง
ครับ
และนี่คือหัวใจของผมอันไหนน่าเล่ากัน
น่ารักหมด
<laughs> เดี๋ยวผมขอลองปั้นอีกตัวนี้ป่ะ
ครับ
ลิงเอาจริงป่ะไม่เคยเรียนเลยปั้นดินน้ำมันเนี่ยผมปั้นมาหมดแล้วปั้นตอนแรกมันเล็กไงพอปั้นไป
ครับ
อ่า
มามันใหญ่ขึ้นว่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าปั่น
อ๋อปั่นหัว
ปั่นทั้งตัวทั้งหัวเลย
อ๋อ เอาข้างไม่แหลมโอเคผม
ข้างนี้ จับกลางๆจับขึ้นมาอีกหน่อย
อ่ะ
อ๋อนี่ใช้ได้
อ๋อใช้ได้เลยนะเนี่ยเก่งเลยงั้นผมเอาตัวสีขาวนะโอ้เนี่ยทุกคนครับคือข้างบนน่ะมันจะแบบ
ไหน ร้อนเกินไปแล้วเดี๋ยวฟอกหน่อยนิดนึงนี่เอาไม้นี่ฟอกหน่อยนี่มันเละเกินไป
อันนี้เขาเรียกว่าการฟอก
ครับ
เพื่อให้มันแบบว่า
หน้ามันนวลๆครับมันจะจับเอามือแตะแป้งก่อน
อ๋อมันจะได้ปั้นง่ายๆ อ๋อโอเคเพราะว่าถ้าไม่แตะแป้งมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนครับ
นี่ตรงนี้ได้
และถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยต้องแก้ไขยังไงครับลุง
ล้างมือ
ล้างมือ <laughs> คือลิงของเราเนี่ยจะตัวเล็ก
จากนั้นเอามือจับแป้ง
เอาแป้งอ๋อต้องคอยตีแป้งตลอดเวลา
ครับ ครับติดตัดลงไปเลย
ชึบ
ยกออกมาตัดอีกทีหนึ่ง
จับตรงนี้นะ
ตัดอีก
ปึ๊บเสร็จปึ๊บอันนี้ก็ได้เป็น
นี่เป็นลิงแล้วนี่จับยกขึ้นยกลง
เป็นลิงได้ไงลุง
เดี๋ยวก่อนมันยังไม่ถึงตอนนั้น
อ๋อครับขอโทษครับ
นี่ลิงแล้วก็ยกหางขึ้น ตอนนี้นี่เสร็จแล้วแล้วก็มาหล่อกลมๆก่อนแล้วก็หมุนรอบๆหมุนรอบๆก่อนจิ๊บทีหนึ่ง
อ๋อ กึบทีหนึ่ง
จิ๊บที่สองไว้อย่าให้ขาดเลย
อ๋อเหรอ
พออย่าให้ขาด
อ่าฮะ
แล้วกดลง
กดลงเอ๊บ
แล้วก็ตัดขึ้นนี่ดึงลงแล้วยกขึ้นไม่อย่าจับไปปลาดิ
อ๋อดึง
นี่
<laughs> อันนี้คือ
แล้วใส่หมวก
หมวกสีชมพูแล้วกัน
หมวกแบนก่อนต้องให้แบนบีบ
แบน
ดึงข้างขึ้นมันหมวกโคบานไง
อ๋อหมวกโคบาน
นี่หมวกโคบานนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่
นี่มันลิงโทมอฮอคหัวสีชมพู
หมวกโคบานนะครับ
ชัดๆอ๋อนี่คือคันเบ็ด
เอากุ้งหรือเอาปลา
เอากุ้ง
เอากุ้งอ๋อนี่เสร็จแล้วกุ้ง
อ่
อืม
ต้อง
า นี่คือกุ้ง
นี่คือกุ้ง
น่าจะเป็น lobster นะทุกคน หิวข้าวเลยเนี่ย พอเจอกุ้งเลยนะ เมื่อเช้ากินกุ้งมาตัวเดียวเอง
กุ้งลายเสืออะไรเงี้ยเหรอ
กุ้งมังกร
โอ้โห
แล้วก็ใส่หนวดก็เป็นกุ้งอะดึงฝอยๆออก
อ๋อ นี่คือการทำหนวด
ครับ
อ๋อ
นี่กุ้ง
คืออันนี้มันเหมือนกับ
ครับกุ้ง
เงาะนะครับ เงาะ
ครับนี่ก็ใส่ถุงเลยครับ
อ๋อ แล้วก็ใส่ถุงครอบมันไว้ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดทุกคน กว่าจะมาเป็น1ไม้อันนี้คือ10
ครับ
บาท
ครับ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลุงไม่ต้องบอกผมเลยนะ ผมลองทำเองนะ
อ่า
ผมจำได้ทุกคนครับ
อ่า
อันนี้ปุ๊บเราต้องตัดขาก่อน ตัดขา
ตัดลงมาตัดลงมา
อ๋อตัดลง <laughs> หันหลัง
หันหลังอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เอาหาง
นี่ยกขึ้นยกลง
ยกขึ้น
ยกลง
ยกตูดลง
นี่สวยหางสวยพอแล้วนะไม่ต้องไปหมุนมัน หมุนรอบอีกทีหนึ่ง อย่าให้ขาดนะนิดนึง
อ๋อ
ยกขึ้น อย่าถูกเนี่ย เป็นได้ไหม ได้เห็นไหมนะ
อันนี้จะลิงไก่ทุกคนครับ
ครับ
เขาเรียกว่าวอกแวก
เห็นไหมสวยสวยกว่าอันที่หนึ่ง
โอ้อันนี้คือตรงตามตำราของการปั้นน้ำตาลเลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมไม้สามเนี่ยผมขอทำเองหมดเลยได้ไหม เอาลิงแดงลุงแดง
ลิงเห็น
ฟอกก่อนฟอกก่อน
ฟังก่อน ทำเองตัดเยอะๆ
หา
เยอะๆได้ดีเนี่ย
โอเค
ยกขึ้นลง ถูกนี่ตัวเล่นขาหน้านี่ขาหลัง
โหลิงของผมเองนะ อันเนี้ยเพราะว่าอันเนี้ยกอริลล่าผมบอกเลย
รอก่อนรอไปรอบ
อันเนี้ยเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันน่าจะเฟี้ยวดีนะ
ๆสามกดข้างบน แล้วจะชอบใส่ไตไหน
นี่เห็นนะ เห็นนะ ลิง
แล้วตัดขา
เอาแขน
ตัดแขนลงยกขึ้น
อืม
ว่าเริ่มไม่ได้แล้วนะอันนี้
ได้แล้วมือใหม่อยู่มันยังอ่อนเพราะไปคอยไปดัดมือมันเลยครับ
ทีนี้มันจะมีรูปอะไรบ้างครับลุงนอกจากลิงแล้วมีรูปอะไรอีก ถ้างั้นถามลุงนี่ดีกว่า เคยปั้นใหญ่ที่สุดเนี่ยได้เท่าไหร่ อันเนี้ยผม challenge ให้ลุงเลย ทำอันที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยทำมา
เอาเร็วจัดการต้นมะพร้าวว่า
สมมุติว่าอันนี้ไม้ละ100ลุงจะทำขนาดไหนฮะ
มันก็เต็มไม้แล้วแต่บางทีเขาก็ให้ไม้ละร้อยมันเนื้อมันเยอะไป
นี่เขาต้องปั้นแบบสองมืออย่างนี้เลย
ครับ
อันนี้คือรูปอะไรครับ
อันนี้คือรูปมะพร้าวครับ
รูปมะพร้าว นี่มันงานฝีมือชัดๆเลยทุกคน อ๋อ นี่เป็นแบบ อันนี้นะทุกคน
อันนี้ต้นมะพร้าวเขา
อ๋อ
ถุงใหญ่เกินไป
อันนี้คือยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ อันนี้เป็น
ยังต้องหมุนเกลียวอีกแล้วก็แตะแป้งก่อน แตะแป้ง
แปะแป้ง
ให้มันลื่นเหมือนปลาตั้งโขน
ผมต้องแปะด้วยเนอะ
ครับ
ผมคนยืนดูก็ต้องแปะเหรอครับ
ครับครับนี่เห็นไหม
โหยาวเป็นแบบนี้เลย
ครับยากมังกรก็ยากไปอีกมันช้ามันนานใช้เวลานานกันไปไอ้10 บาทเร็วกว่า
อันนี้เป็น
อันนี้มันถุงใหญ่ถึงจะเข้าได้เข้าไม่ได้
ต้นมะพร้าวแล้วทุกคน
ครับ
งั้นเดี๋ยวถึงตาเราปั้นบ้างละอันแกมารูปอะไรพี่ปั้นได้หมด
เอามังกร
มังกรใช่ไหม
สามหัวแล้วก็พ่นไฟด้วยเว้ยพี่
โอเค พ่นไฟด้วยเหรอได้ไปหามังกร3หัวพ่นไฟ
อ่า อืม
เอาหัวเดียวได้ไหม
<laughs> เหลือหัวเดียวอ้าวอ้าว
<laughs> เอาปากปากกัน ได้มังกรมีปากเอามีเขามีเขาอ๋อของเขา
เฮ้ย
เอาว่ะอึบอึบอึบโอ้ยปั้นมันทุกคนปั้นมันจริง
ไม่มีฟันด้วยนี่
มีฟันนะครับผม อันนี้ผมเล่นเลยนะลูกนะ
ครับเล่นเลยครับเล่นเลยครับ
ลุงหันมาอีกทีไฟไหม้
ติดทีนี้ติดเลย แต่ตัวนั้นมันลงแปะแล้วทีนี้
อ๋อ
อ๋อ
อยู่
มัฟเขาให้นี่
พอมันยังร้อนอันนั้นไม่ร้อนแล้ว
ตั้งกันตั้งกันตั้งกัน
อ่ะ
เป่าให้มันเย็นกัน เป่าไงก็ไม่เย็นว่ะ
อืม
เนี่ย ทำให้มันร้อนให้มันร้อน
โหเทคนิคนี่หว่า
เทคนิคเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้เลย โหดอะ
อืมเสียงมันไม่น่ากลัวเลยวะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
โอ้โหนั่นหมา
พ่นไฟด้วยไหม
อามีเหรอ
มีพ่นไฟด้วยนะครับมันบังไม่ออกเลยให้ร้อน
<laughs> มือใหม่แล้วเพราะว่าไปที่ผมขายบอกขายตรงนู้นตรงนี้เดือนนี้บอกไม่ถูก
นี่
เอาว่ะ
ปีกมันไม่พังอาจเลยเนาะ
<laughs> มันบินลงไงอ่ะยังไง
เฮ้ย
เอ้ยเป็นไงเฮ้ยเอาเรื่องอะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เอามีคนขี่ไหม
มีคนขี่อีก
เพราะว่ามันจะได้เป็นทรงเก่าอยู่
โอเค
ถ้านั้นจะดึงไม่ออกอ๋อนี่ถูกแล้วตัดแบบนี้แหละ
ดึงไม่ไปแล้วอ่ะ
มันแข็งก่อนนะมือใหม่อยู่
อ๋อโอเคงั้นเอาแค่นี้ก็ได้
เป็น
อ๋อที่นั่ง
ที่นั่งแปะไปเลยมันยังร้อนมันแปะได้
อืม
ครับ
ผมรู้แล้วทำไมมาถึงแบบไม่ทำรายละเอียดเล็กๆทุกคน
ครับ
คือมันยากมันแป๊บเดียวมันติดยิ่งอันเล็กแป๊บเดียวคือมันแบบ
ยากครับ มันแห้งเลยขึ้นมาแห้งเลยครับ
มันแห้งเลย เป็นไง อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ50 บาท
โอ้ ตัวนี้50 บาททุกคนครับเนี่ยอยากกินปะเนี่ยพ่นไฟได้เห็นนะ
เออ
เท่ว่ะแคมป์อ่ะกูเสร็จตัวหนึ่งละเอาตัวอะไรอีกอ่ะว่ามา
ช้างได้ไหมไหวไหม
โอ้ช้างสบายช้างสไตล์ผมเองนะลุงนะเอาชบาแก้วไหม
อะไรนะก้านเลยนะ
การกล้วยโอ้โหเห็นแล้วคันเลย
อ๋อ คันคันคุย
คัน
<laughs> โอเคแต่เสียดายนะ
ทำไมอ่ะ
มือพองแน่
<laughs> คือมันก็หนุกนะร้อนไปหน่อย
อืม เอาแล้วเอาแล้วมี
เอาแล้วมึงเอาแล้ว มีแล้วมีแล้วจะงอยจะงอยจังหวะมันต้องได้จังหวะจะโคนเลย
อืม ปลาวาฬ
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวดิไม่ใช่ปลาวาฬเว้ย
<laughs> อืมจะเป็นช้างนี่น่าจะช้างป่า
ปลาอะไรวะ
ป่าทั่วไปอ่ะ
อ๋อ
เป็นนะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้อะไรปลาโลมา
ช้าง
อ้าว
ทุกคน ที่นี่มันคือช้างชนศึกที่ผ่านมาแล้วประมาณ18ศึกอ่ะดูในหน้าเบี้ยวหมดแล้วอะหูเหอเนี่ยดูดิเห็นนะ
เป็นไง เอ
อัญญาอัน
มี <laughs>
แต่ อันนี้ประมาณ50 บาทได้ไหมครับ
ได้ครับผม
อันนี้หน้ามันสวยหรือว่ามันสวยขายได้ไหมครับแบบนี้
ได้เหมือนกันนะครับ
ฮะเป็นไงซื้อไหมดูฝีมือผมเองครับเฮ้ยอันนี้สวยนะมังกรมีคนขี่ด้วยนะ
อืม
<laughs> ยี่นี่เหมือนนี่เลยอะไอ้นั่นอะเกมอะ
ROV
อมองอัด
เอ้า
พี่อมองอัด
ROV มันก็มีตัวขี่มังกรนี่นะใช่
อ๋อเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่มอ่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูเนาะนะครับนี่ก็ลองปั้นดูสนุกมากทุกคนมันได้แบบตอบโจทย์เราไปแล้วตั้งแต่เด็กนะครับว่าอยากลองจะปั้นน้ำตาลโบราณอย่างนี้ฝากไว้ด้วยนะทุกคนครับชินไมป๊อปนะครับ2รสชาติใหม่ไก่ทอดเกาหลีและรส Korean spicy นะครับหาซื้อได้ที่ 7-Eleven เป็นขนมที่อยู่บ้านแล้วก็เคี้ยวเพลินจนหยุดไม่อยู่ต้องเรียกเพื่อนมากินด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเผ็ดอร่อยเค็มหวานจัดจ้าน
อร่อย
และตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษ เมื่อซื้อชินไมป๊อป2ซองเหลือเพียง 29 บาท จากปกติซองละ 20 บาท คละรสชาติได้ รวมรส corn cheese และรส spicy barbecue ด้วยนะ ตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน ถึงวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2564 นี้นะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนลุงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยด้วยครับ
ฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> ขอบคุณมากครับลุงครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับวันนี้ที่มาให้พวกเราได้เล่นกันจนแบบ
ครับ
ถึงกลิ่นเลย
ครับ
กลิ่นซีฮ่องเต้
กิน
เจอกันใหม่ทุกคนครับบ๊ายบาย